สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ALTO นะครับมาตามดู ALTO นะครับ ALTO บริษัท ALTO เนี่ยเขา เกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับเกิดจากทีมงานวิศวกรนะครับที่มีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นที่จะผลิตภัณฑ์นะครับ เขาโด่งดังมากนะครับในโดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยี ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี ที่ล้ำหน้านะครับ โดยเฉพาะในการผลิต ผลิตมิกเซอร์นะครับเครื่องผสมสัญญาณนะครับส่วนสินค้าอย่างอื่นที่เขาออกมาก็มีเยอะแยะนะครับพวกชุดตู้ลำโพงก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น ลำโพงซิงเกิลหรือว่าเป็นลำโพง Passive Active นะครับแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆของเขาก็อย่างเช่น Wireless Wireless เป็น speaker wireless นะครับเป็นลำโพงแบบมี wireless นะครับ มีซีรีส์ต่างๆนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ พามาดูเทคโนโลยี ของมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ในตระกูล Live Series Mixer นะครับของ ALTO ตัวนี้นะครับ Live Series เนี่ยเขามีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แปดศูนย์สอง หนึ่งสองศูนย์สอง หนึ่งหกศูนย์สี่ และ สองสี่ศูนย์สี่ นะครับเขามีชื่อคือ Live Series นะครับเหตุที่ผมพามาดูแล้วก็ อะไรเป็นที่ แรงจูงใจนะครับแรงจูงใจให้ มาดู ALTO ตัวนี้นะครับ แรงจูงใจของผมก็คือ เจ้า ALTO ตัวนี้ทำไมถึงใช้ Alesis นะครับเอฟเฟกที่มีชื่อเสียงตัวหนึ่งที่สุดของโลกนะครับ Alesis ตัวนี้นะครับ Alesis ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปค้นดูใน เฟซบุ๊ก ของ ALTO Professional นี่นะครับ ก็ไปเจอว่า ซี อี โอ ของ Alesis นะครับ มาซื้อกิจการของ ALTO นะครับ ได้ซื้อกิจการของ ALTO ไป ผลิตนะครับในที่สุด ทั้งสองตัวก็เลยมีการใช้เทคโนโลยีร่วมกันนะครับ มิกเซอร์ ALTO ก็เลยมีสแตมป์ เอฟเฟกแท้ของ Alesis อยู่ในตัว เท่ากับว่าเราซื้อเราซื้อมิกเซอร์ตัวนี้ไปแล้วก็จะได้ทั้งเอฟเฟกแท้ๆของ Alesis เลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อของปลอมหรือว่า Alesis ตัวแพงๆนะครับ ตัวหมื่นกว่านะครับของแท้เนี่ยมาอีกให้เสียตังค์เท่ากับเราลงทุนครั้งเดียวนะครับ เราลงทุนครั้งเดียวเราก็ได้ ได้ทั้ง เครื่องผสมสัญญาณได้ทั้ง ได้ทั้งเอฟเฟกหวานๆนะครับเอฟเฟกดีๆนะครับ ถือว่าเป็นเอฟเฟกดีตัวหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ Alesis นะครับ นี่นี้เรามาดู ผมจะพามาดูแค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ศูนย์สี่ กับ สิบหกศูนย์สี่ นะครับ ยี่สิบสี่ศูนย์สี่ กับ สิบหกศูนย์สี่ นะครับ อันนี้ก็คือ body เขานะครับ body เขาพามาดู ตอนนี้ body เขาก็มีความสวยงามนะครับ ไม่หนามากไม่เทอะทะนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็สวยเอาการเลยทีเดียวนะครับ ก็เคยไปสัมผัสตัวจริงนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ aux เขานะครับ aux เขาสี่ aux นะครับเขาแยกเป็นซ้ายขวานะครับเขาแยกสายซ้ายขวานะครับ ที่เราเห็นใน mix ที่เราใช้ในราคาถูกๆเนี่ยจะมี จะมีรูเดียวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับ ทีนี้ ส่วนสายสัญญาณออกของเขาก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ คู่นะครับข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมี Output Bypass ด้วยนะครับมิกเซอร์ตัวนี้มี Bypass ด้วย นะครับเป็นสิ่งที่เราเห็นน่าสนใจนะครับ ส่วน คุณลักษณะที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมี อี คิว นะครับ อี คิว อ่า อี คิว มีทั้ง ปีใหม่นะครับ พี อี คิว นะครับ ให้เรา มีปุ่มปรับถึง สี่ ปุ่มนะครับ ตั้งแต่ low mid low mid high แล้วก็ high นะครับ ส่วน aux ก็ให้ สี่ aux full option เลยนะครับ แล้วก็จะมี มี Dynamic Compressor นะครับ Dynamic Compressor หนึ่งถึงแปด Channel นะครับสำหรับ ตัว สิบหก มี หก Channel นะครับ ส่วนตัว ยี่สิบสี่ มี แปด Channel นะครับ หนึ่งถึงแปด จะมี Compressor นะครับ ตัดสัญญาณ นอกจากนั้นนะครับ ด้านหลังที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเขาก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับสำหรับไมค์นะครับ ตัวต่อมาเป็น สิบหกศูนย์สี่ นะครับ สิบหกศูนย์สี่ ลักษณะเขาก็ไม่แตกต่างจากตัว ยี่สิบสี่ Channel เท่าไหร่นะครับ ด้านหลังก็จะมีสวิตช์ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ มี ที่เสียบสัญญาณสาย ยู เอส บี เหมือนกันนะครับ body ก็บอบบางนะครับบอบบางเท่ากันนะครับเท่ากันเพียงแต่ว่าตัว ยี่สิบสี่ มันจะยาวกว่าเท่านั้นเองนะครับรูปร่างรูปลักษณ์เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับอันนี้นะครับก็พามาดู ALTO แล้วก็มาไขไขข้อข้องใจอย่างเดียวนะครับไขข้อข้องใจอย่างเดียวก็คือเอ๊ะตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมเขาใช้เอฟเฟกต์ Alesis หรือว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาหรือยังไงนะครับ ปรากฏว่าบริษัท Alesis ซี อี โอ ของ Alesis นี่ไปซื้อนะครับไปซื้อ ไปซื้อ ALTO นี่เองก็เลยมีการผลิตใช้เทคโนโลยีร่วมกันนะครับก็ได้ทั้ง มิกเซอร์ได้ทั้งเอฟเฟกต์นะครับได้ทั้งมิกเซอร์ได้ทั้งเอฟเฟกต์นะครับซื้อทีเดียวนะครับซื้อทีเดียวได้ทั้งครบสมบูรณ์ทั้งสองอย่างในตัวเดียวกันนะครับก็มาแนะนำสู่พี่น้องพี่น้องเรานะครับให้ได้รับรู้นะครับหากจะใช้เอฟเฟกต์ที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจะใช้มิกเซอร์ที่พอมาพร้อมเอฟเฟกต์ที่มีคุณภาพนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อของปลอมต่ำกว่า ห้าพัน หกพัน นะครับไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อของพวกนั้นนะครับก็ซื้อของแท้ๆไปเลยนะครับเท่าที่ราคาคร่าวๆนะครับตัวที่แปดตัวแปดศูนย์สองนี่แปดศูนย์สองนี่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน กว่าบาทนะครับซื้อทางบริษัทที่มันมีประกันนะครับแล้วก็ตัว สิบสอง สิบสองศูนย์สองนี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะประมาณนี้แล้วก็ตัว สิบหก นะครับตัว สิบหก อยู่ที่ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นะครับเท่าที่เห็นส่วนตัว ยี่สิบสี่ Channel นะครับเห็นที่ สองหมื่น นะครับก็ ยี่สิบสี่ Channel ก็สำหรับออกงานเวทีนะครับ สิบหก Channel ก็เป็นงานพวกประเภทงาน folk song งานคาราโอเกะนะครับก็โอเคเลยนะครับหรือโอคาราโอเกะจริงๆก็ใช้ แปด Channel หรือ สิบสอง Channel ก็ได้นะครับ สิบหก Channel กับ ยี่สิบสี่ Channel ก็เป็นงานเวทีงานดนตรีสดพวกนี้นะครับงานที่ต้องใช้ไมค์เยอะๆหรือว่างานที่ต้องใช้สัญญาณสายสัญญาณเข้าเยอะๆไม่ว่าจะเป็นกลองกีตาร์นะครับกลองกีตาร์เบสออร์แกนอะไรเป็นดนตรีสดก็ใช้ ยี่สิบสี่ ไปนะครับก็จะคุ้มค่านะครับก็จะคุ้มค่าคุ้มทุนแล้วก็ดีที่สุดของเขาก็คือมันมีเอฟเฟกต์นะครับมันมีเอฟเฟกต์ในตัวเมื่อ ผมจะลองซื้อมาใช้สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มารีวิวให้พวกเราได้ดูได้เห็นกันนะครับเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของบริษัทใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องอ่าส่วนเกี่ยวข้องของเราก็คือเอาข้อมูลนะครับหาข้อมูลมาให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมาแบ่งปันกันใครที่มีความรู้นะครับใครที่เคยใช้ใครที่มีประสบการณ์นะครับก็รบกวนแบ่งปันกันกับพี่น้องเราได้นะครับฝากคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
To me now, no, you won't.